มุสลิม
มาต่อกันคืนที่ 2 ครับ
เขาเอาสิ่งซึ่งเป็นจิตวิญญาณของเขาออกมานั้น สร้างมันต่อมาสร้างความรู้สึกมันเท่จริงๆผมบอกให้แต่คุณปั้นดีๆไม่เป็นเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อเขาปั้นอย่างนี้เหรอ
วันนี้มีหน่วยกล้า
อ๋อเหรอ
ตรงไหนดีและตรงไหนที่มันอาจจะไม่ดีบ้าง
ตาย
ไม่ใช่มันสวยจริงๆผมแกล้งพูดเฉยๆผมแกล้งว่าเฉยๆแต่
ผสานกันไปใช่เป็นไง
ยังมีผู้กล้าไม่มี
มันสวยมาก
ตอนแรกเนี่ยหนูมองผ่านๆเลยหนูคิดว่ามันก็สวยดีนะแต่พอมาดูรายละเอียด
หน่วยกล้าตายวันนี้
มัน
และยิ่งเวลาฟังเขาพูดผมบอกให้นะเวลาเราซื้องานศิลปะนะเองเวลาจะซื้องานศิลปะเราต้องเข้าใจว่าคนทำเขาต้องการอะไรถ้าคนทำพูดอย่างนี้ของมันน่าซื้อแต่ถ้าเกิดคนทำพูดบอกว่าก็ปั้นไปอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยถ้าจะซื้อทำไมฉันก็ปั้นเป็นเนี่ยดีมาก
มันเป็นเอกลักษณ์ของคือการแตกเนี่ยมันวัตถุดิบเดียวที่สามารถเป็นสัญลักษณ์ของการแตกคือดินเพราะฉะนั้นในสายงานบางทีเนี่ยเซรามิกเนี่ยเขามองว่าพอการแคระกันมันมีจุ
เฮ้ย
ดด้อยเนี่ยเขามองว่าเป็นของเสียแต่เรามองว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของวัตถุดิบดินก็เลยอยากให้อันนี้เป็นพระเอกในตัวของมัน
เฮ้ย
แตกอยู่แถวช่วงเสาไฟฟ้า
โอ้ยพี่ตายมาแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ย
งานที่ต่อไปนี่ครับทีนี้อันนี้ก็สุดยอดนี่ก็เอาไม้กับเซรามิกมาผสมกัน
กลัวแล้วเนี่ยเฮ้ย หลอนจังเลยโอ้พี่เป็ด
มันคือ โคมไฟ และทีนี้ด้วยชื่อของมันคือฮิญาบครับ
แปลว่า
ฮิญาบในที่นี้คือว่าใน คนทั่วไปอาจจะรู้จักในเรื่องของผ้าคลุมศพของมุสลิมแต่ด้วยความหมายในยะของมันจริงๆคือการปกป้องคุ้มครอง
เดี๋ยว
ผ้าคลุมอะไรนะ
ผ้าคลุมฮิญาบของมุสลิม
อ๋อ
แต่ว่าในนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของคอนเซ็ปต์ inside out แล้วก็ outside in หมายถึงว่าความงามจากข้างในเนี่ยมันสามารถสะท้อนถึงความงามจากข้างนอกเปลือกข้างนอกและเปลือกข้างนอกเนี่ยมันก็อาจเป็นตัว
อ้าว พี่ตายอ่ะ
บ่งชี้ว่าข้างในมันสวยงามเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ข้างนอกที่มันมีจารีตมันมีขนบธรรมเนียมมีความเรียบร้อยเนี่ย
อ้าว
มันย่อมแสดงถึงจิตวิญญาณด้านในที่มันละเอียดอ่อนงดงามครับ
โอ้โหพี่เป็ดมาแล้วจังหวะนี้อ้าว
พูดง่ายๆว่ามันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน
เฟดดี้หันมาครับ
ครับ
แล้วมันจะเห็นความงาม
ใช่แล้วเปลือกต้องอาศัยข้างในเหมือนกันและข้างในก็
คุณนี่สุดยอด
อ๋อ
ต้องสะท้อนออกมาเป็นเปลือกที่งดงามเหมือนกันครับ
โอ้โห
หลอนหลอนหลอน
ไปเขียนหนังสือ ไปเขียนหนังสือ
พี่เป็ดมาแล้วจังหวะนี้เฟดดี้
และอันนี้
หันกลับไปแล้วเฟดดี้แล้ว
ทำลูกข่าง คุณอ๊อฟข่างที่สวย
อ้าวเฮ้ย
คุณ ทำเป็นป่ะนี่ท่านผู้ชมกลับไปรากเหง้าจริงๆตอนเด็กๆก็เล่นลูกข่างใช่ป่ะตอนโตทำลูกข่างแล้วลูกข่างเขา
ใช่ครับ
ยังไม่มาครับยังไม่มา
เท่มากสวยมาก ชุดยาวด้วยแล้วผมเห็นนะครับว่าเด็กๆเล่นกันอย่างมีความสุขสนุกสนานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณเท่มากเลยตอนเด็กๆได้ไหม
อันนี้เป็น
อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นลูกข่างเดิม
ผมต้องการให้นำเสนอถึงสันติภาพ ว่าจริงๆเราไม่ต้องการเราไม่มีครูอ่านสอนมาไม่มีความรุนแรง ในครูอ่านพูดถึงเรื่องของเราขจัดความทุกข์ด้วยสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ดีงาม
เอาละครับอุ้ยแบตเหลือ 5758 จะอยู่ถึงไหมเนาะ
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเราแล้วเราก็ต้องการนำเสนอผ่านกับเป็นตัว
โอ้ย
เป็น product ที่เชิง message ว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงแต่เราใช้แค่มือ
อันนี้เริ่มรุนแรงนะฮะอันนี้เริ่มรุนแรง
เขาบอกแล้วว่าต้อง
ต้องอย่างไรก็นี่ดูปรมาจารย์
ยังอยู่ที่เดิมเฟดดี้อ่ะเฟดดี้ยังอยู่ที่เดิมนะ
ของ เนี่ยครับ
เดี๋ยวผมไปทำมาเดี๋ยว
ยัง
ครับผมครับ
นี่แหละครับงานนี้ก็มันเป็นเรื่องของเอกลักษณ์หรือว่ารูปทรงที่ให้พยายามสะท้อนถึงความเป็นมาลายู
พี่เป็ดก็ยังอยู่ที่เดิม โอ้ โอ้ ย
ไทยมาลายูภาคใต้นะครับว่ามันมีศิลปะที่มันปราณีตพิถีพิถันมากๆบางทีเราอยากจะนำเสนอสิ่งงดงามจากภาคใต้ของเราผมก็อาจจะเป็นตัวแทนที่นำเสนอว่ามัน
อย่ามาหลอกกันเลย อย่ามาหลอกกันเลย ตอนนี้
มีสิ่งที่ละเอียดปราณีต
เก็บ เฟดโอ้ยเฟดดี้หันมา
เซรามิกใช่แล้วก็มันเป็นเรื่องปรัชญาใกล้กันตรงที่ว่าเซรามิกนี่มันอาศัยการหมุนด้วยกันนะแล้วก็งานคลึงเนี่ยก็อาศัยการหมุนเหมือนกันผมคิดว่าเนี่ยมันสามารถที่จะผสมผสานมันอาจจะคนละวัสดุแต่ว่าปรัชญาเดียวกันพื้นฐานจุดร่วมที่ดีเนี่ยมันสามารถอยู่ด้วยกันได้
โอ โอ้โห มาแล้วจังหวะนี้นะครับ พี่ต่ายเรามาแล้วนะ
โอ้โห
เท่เท่เท่มากและนี่นะครับ
พี่
อันนี้เป็นงานโคมไฟครับเป็นงานโคมไฟแล้วก็อยากสะท้อนถึงได้เอกลักษณ์ของความเป็นกรงนกเขาชวา
ไปแล้ว เดี๋ยวมันมาอีกดิ
ใช่
ไปอยู่ไหนอะ
ได้เอกลักษณ์ครับว่าผมก็อยากจะนำเสนอว่า
ไปอยู่นี่แล้ว
วันนี้เนี่ยเราพยายามจะสร้าง product ผลงานเนี่ยเราสามจังหวัดนี้อาจจะมี
โอ้ ย ยังอยู่ที่เดิม
กรงนกเขาศิลปะกรงนกเขาศิลปะเรือกอและหรือว่าบุรันหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าจากภูมิปัญญาของ 200-300 ปีมาก่อนเนี่ยมันมีภูมิปัญญาแต่เราทำไมเราไม่สร้างอะไรใหม่ๆซึ่งเพื่อตอบโจทย์อีก 200-300 ปีข้างหน้าผมก็เลยอยากจะสร้างสรรค์งานใหม่ๆเกิดขึ้นในพื้นที่เหมือนกัน
โอ้โหแบตเหลือ 36 จะรอดไหม
คุณเป็นศิลปินจริงๆนะ
ตี 3 แล้ว
คุณพูดแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันคงมาจากใจและคงจะมาจากสิ่งที่เขาเรียกว่ามันฝังลึกของคุณอ่ะแล้วมันกลั่นกรองมาได้เป็นคำพูดที่งดงามมาก
เฮ้ย
หนวดคุณเท่มากเลย
แล้วที่สำคัญ
ผมมองมานานแล้วไม่รู้จะพูดไงก็พูดตอนนี้
ที่สำคัญคือชุดนี้มีความหมายมากกว่าปกติด้วย
ได้รางวัล
ใช่ไหมครับได้รางวัลอะไรครับ
ใช่ ได้รางวัลไทยสร้างสรรค์จากสมเด็จพระเทพครับ
งานชิ้นนี้ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ได้รับรางวัลไทยสร้างสรรค์จากสมเด็จพระเทพ
ครับคุณเท่มากเลย
โอ้โห
พี่ตาย
บอกเลยนะขอบคุณมากครับ
เอ็มสร้างงานต่อไปท่านผู้ชม
พี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมพี่เป็ด
ท่านผู้ชมเข้าไปดูเองแล้วกันใน YouTube ก็มีนะครับหรือว่าคุณเข้า
พี่ตาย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 อย่าเพิ่งมานะพี่
ใน Google ก็ได้ครับกดเบญจเมธาแล้วท่านจะเจองานของเขาแล้วก็ความงดงามสิ่งที่เขาทำขึ้นมาในตรงนี้สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมบ้าง
อ้าวพี่ตาย
ก็อยากฝากแม้ทั้งเยาวชนครับว่าให้ตัวเองหาสิ่งที่ตัวเองชอบและหาในสิ่งที่ตัวเองถนัด
อ้าวพี่ตาย
แล้วสังคมชุมชนครอบครัวจะได้รับอะไรจากสิ่งที่เราทำวิถีที่มันปราณีตงดงามเนี่ยสำหรับพวกนี้มันย่อมดูแลตัวของมันเองแล้วก็เราก็อยากให้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันผ่านวิถีที่ต้องใคร่ครวญตระหนักเสมอแม้กระทั่งกระบวนการโปรเจกต์ในการทำงานแม้วิถีชีวิตหลังจากโลกใบนี้ไปเนี่ยเราพร้อมที่จะหาเหตุผลความปราณีตเพียงพอที่จะตอบคำถามทุกคำถามในชีวิตของเราครับ
เฮ้ย
ว่าไป
ยังอยู่อ้าว
ไม่ต้องแล้วนี่เขาสุดยอดแล้วครับ
พี่เป็ด พี่เป็ดไปไหนพี่เป็ด
ไม่ต้องเพราะว่านี่เขาบอกชัดเจนแล้ว
กำแล้วพี่เป็ดพี่เป็ด
ไม่ เขาไม่เอากลับ
พี่เป็ดหาย
เรามันหนักมันเบื่อมันเหนื่อยล้า
โอ้โห
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณเอมากที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้แล้วก็เสมออย่างนะอยากจะบอกเด็กรุ่นใหม่อย่างเดียวอยาก
มันกะให้เราแบตหมดเลย พี่เป็ดอยู่
จะบอกเนี่ยคุณตั้งใจทำอะไรแล้วทำให้จริงคุณเข้าไปถึงรากเหง้ามันหาความคิดให้เจอค้นหาให้เจอแล้วคุณจะเจอสิ่งที่เขาเจอเขาเจอของเขาเพราะเขาเข้าไปค้นหาถ้าคุณไม่ค้นหาคุณไม่มีทางเจอ
โอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปอยู่ไหนอะ
พักตรงนี้สักครู่
โอ้ยพี่ต่ายมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ยจะถืออยู่ถึงแล้วเนี่ย พี่ต่ายไปอยู่ไกลแล้วครับ พี่เป็ดครับ
เกิดอุบัติเหตุแล้วเราติดเกาะแล้วแว่นเรา
โอ้โหพี่เป็ดพี่เป็ดเรามาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหอย่ามาหลอกกันเลยโอ้ดูหน้าพี่เป็ด ไปเร็วๆแบตจะหมด อ้าวแบตเหลือ3%ดู กันดูก่อนดูก่อน เฮ้ย แบตเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเองเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง5 โมงสักทีสิเว้ย6 โมง6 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 โมงเอากำ เฮ้ยไม่ดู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  เอาแล้วครับ ตัวอะไรมาไม่รู้6 โมง 6 โมงเถอะขอร้อง6 โมง6 โมง 6 โมงเธออย่ามาหลอกกันเลย6 โมง6 โมง กำแล้วแฮะ เว้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย